ที่กินครับมึงหน่อยเห็นตาย
เออมันนั่น มันนั่นห้ามเด้อ นี่นี่นี่
ปาโถ
เห็นไหม
มันกินแล้ว โอ้ย
บ่ครับ
เอ้ยผมไม่ได้ของคอ
หากีมกันหมอง
เอาผักอันนั้นนะใช่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่อง Ta'mong Channel คือเก่ามื้อนี้สิมากินข้าวสามัคคีเนาะ
งานแม่มีสี่คนนี่แหละ
ลาบดิบเน้น
กินลาบดิบ
ส่งเขาว่าโอ้ยกำลังจดอยู่กำลังจดอยู่
กับทีมงาน Ta'mong Channel
บ่าวเท้าชาแนล
บ่แม่นบ่าวเฒ่า Channel เด้นี่
อ่ะบ่เว้าหลาย
ตะมอง
บุญล้อนชาแนล
คำแรก
เอาเว้าหลายอย่าห่างเอาจากคำหนึงก่อนนะโอ้เอาผักกลับได้ไหม
ประกอบเลย
โอ้ปานบ่าวเฒ่าสองพอได้นี่
ผักกับเนาะผักกัดผักกาดคิ้ว
ๆอันนี้มันสลัดญี่ปุ่น อันนี้มันสลัดญี่ปุ่น
ตามด้วยมะเผ็ดแก่ขาว
แก้ข้าว
อยู่นะ
กินบ่เรือบ่บ่เบา
ถ้าเขาอิ่มกินเด้คนไทยผม
อืม คำใหญ่โอโอ
ดินบล็อกมันไม่ได้สั่งเขา
จุอันนี้นะจุซีนหมู
อืม
กินในว่าดิบ
กิน
กินแล้วไปคั่ว